สำหรับช่วง Cool Battle วันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของ Bot ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Bot เป็นสิ่งที่เราพบอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าตามหน้าเว็บบอร์ดต่างๆ ล่าสุด Bot มีอยู่ใน Application แชทแล้วด้วย ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะการเข้ามาของ 3G แล้วก็ 4G ค่ะ ส่วนแอปไหนจะมี Bot ตัวไหนใช้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในช่วงของ Cool Battle ค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอ Smartphone และแท็บเล็ต ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง Bot เนี่ยเราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือ Bot นะคะ
แล้ว Bot เนี่ยมันคืออะไรครับ
Bot คือ robot Robot ก็คือหุ่นยนต์เวลาเนี่ยสมมติเราไปเล่นเกมเนี่ยเราเล่นอีกฝั่งหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เล่นอันนั้นแหละคือ Bot
อันนั้นเพื่อนเราหรือเปล่า
เป็น ไม่ใช่ เคยเจอไหมบางเกม เวลาเพื่อนเล่น Ragnarok เมื่อก่อนเพื่อนแบบเฮ้ยเปิด
อ่า
Bot เปิด Bot
แก่เคยเล่นเรื่องล็อกด้วย
อย่ามาดักแกกันตรงนี้เปิด
อืม
Bot ก็คือให้เครื่องมันเล่นให้คอมมันเล่นไป
อ๋อให้คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกับว่า robot นี่แหละคือหุ่นยนต์
ใช่ถูกต้องโดยที่เราไม่ต้องเล่น
ใช่ไหม อ๋อก็ย่อเรียกย่อๆว่า bot
อย่างนั้น Bot
โอเค
นะคะนี่ก็คือที่มาซึ่งหลังๆเนี่ยนอกจากเรื่องของเกมแล้วมันก็เริ่มเข้ามาในเรื่องของแอปแชทอย่างที่เราคุยกันไปว่ายุคนี้ 3G 4G มาแรงคนไม่ค่อยโทรละ
อืม
คนจะเน้นแชทกันมากกว่า
อ่าใช่แล้วครับก็เอาตัวอย่างง่ายๆใช่ไหมตอนนี้ก็เวลาเราจะสั่งของซื้อของหรืออะไรแบบนี้แทนที่จะต้องโทรไปหา
อืม
call center โทรไปถามร้านค้า
อืม
คนก็เลิกละก็อาจจะมีการแชทไปถามเช่นอยากได้ของชิ้นนี้ก็แชทไปถามทางฝั่งเพจ
ค่ะ
ใช่ไหมพวกก็จะตอบผ่านมาผ่าน
อ่า
Messenger ผ่านอะไรมาหรือว่าบางทีก็มีการสั่งของผ่านพวกร้านค้าใน
อืม
LINE
LINE แอป
LINE แอดอะไรเงี้ยแล้วก็สั่งถามสินค้าไปก็จะมีคนมาตอบให้
โดยที่อันนั้นมันไม่ใช่คน
อ้าว
ไม่ใช่คน
อ้าวไม่ใช่คนเหรอคุยกับใครอ่ะ
พี่คุยกับอะไรอยู่พี่ไม่รู้ นั่นไงไม่ใช่คนนะคะบางทีที่มาตอบเราเนี่ยเป็นข้อความอัตโนมัติคือเขาตั้งค่าไปว่าโอเคถ้าเกิดมีคนเข้ามาทักด้วยประโยคนี้มันจะมีการเด้งตอบเป็นแบบนี้แบบนี้เป็น pattern ของเขา
อืม อ๋อเหมือนกับจับข้อความ
ใช
จับ่คำ keyword อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
พอเจอคำนี้ให้ตอบว่าสินค้ามาแล้วยังไม่มาอะไรประมาณนี้เหรออ๋อ
ใช่หรือว่าถ้าเจอคำว่าไซส์อ่ะก็ให้เขียนไปเลยว่าไซส์ตอนนี้เหลืออะไรกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไซส์
ไซส์เสื้อผ้า
อ๋อ ก็งงไซส์อะไรอ๋อขนาดใช่ไหม
ขนาด
อ๋อแบบว่า
เหลือเสื้อผ้าขนาดไหนบ้าง
เสื้อสีแดงเอออ๋ออะไรมานี่ใช่ไหมเออขนาดอะไรอะไรอย่างงี้อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถูกค่ะ แต่โดยรวมเนี่ย Bot ตอนนี้คือมันจับจากคำที่เราป้อนเข้าไปสมมติเก่งเป็นเจ้าของร้านเก่งก็ป้อนเข้าไปว่าโอเคถ้าลูกค้าถามแบบนี้มีคำนี้ให้ตอบแบบนั้นแบบนี้คือเราต้องป้อนข้อมูลลงไปก่อน
อืม อ๋อ อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าก็เห็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาเพิ่งเปิดตัว
อืม อืม
Bot ใหม่ของ Messenger มาใช่ไหมเหมือนจะมีเทคโนโลยีมากขึ้น
ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเก่งมองว่าอย่างนี้ค่ะ Bot เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีความเป็น AI มากขึ้นหรือว่า
อืม
ปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นคือมันสามารถถามตอบอะไรได้มากกว่าแค่ที่เราสั่งเอาไว้อะบางทีมันอาจจะมีการเรียนรู้อาจจะมีการไปค้นหาที่อื่นด้วยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่า Application แชทอะไรบ้างในทุกวันนี้ที่เราใช้อยู่แล้วมันมี Bot อยู่ในนั้นด้วย
แน่นอนว่าอันแรกที่พูดถึงก็คือ LINE เพราะเรากล่าวไปแล้วด้วยตะกี้นี้ใช่ไหมเพราะว่า LINE นี่ก็มีการสร้าง
LINE ใช่ค่ะ
Bot ขึ้นมาตอบ ช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของตัว Official Account
เวลาไป follow ดาราอะไรอย่างเงี้ย
เวลาพิมพ์ทักไปอย่างเงี้ย ก็ตอบกันมาแบบเดิมๆ
คือเขาจะมี pattern ของเขาไงคือไม่ว่าคุณจะพิมพ์อะไรก็ตามเขาจะตอบได้แบบ1 2 3 4 4ประโยคนี้วนไป
<laughs> กินข้าวหรือยัง
สบายดีครับ
เออ <laughs> ใช่เหรอรักพี่มากเลยรู้ไหม
กินข้าวหรือยังครับ
อ๋อประมาณนี้
เอาประมาณนี้
คือตอบมั่วซั่วมาวนๆมาอะไรอย่างนี้
คือเขาจะมี pattern ของเขาไง
อ๋อ ถัดมาก็จะเป็นพวก LINE แอดร้านค้าต่างๆที่แบบว่าไปตั้งร้านขายของบน LINE ก็สามารถจะพิมพ์ตอบคำถามได้แบบนี้เหมือนกันนี่
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็การค้าในยุคอีคอมเมิร์ซนะคะ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่านอกจากนี้อีกหนึ่ง Application ชื่อ Slack เขาก็มี
อืม
Bot เหมือนกันนะ
Slack นี่เป็นแอปแชทแนวไหนอะครับ
เป็นกางเกงค่ะพี่
แต่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยเหรอ
<laughs> ล้อเล่น Slack เป็นแอปแชทค่ะเป็น Application แชทแต่ว่าเน้นใช้งาน
อ๋อ อืม
เช่นเราจะต้องทวงงานเพื่อนเราจะต้องส่งงานให้เพื่อนคืออะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยในเนี้ยเขาจะมีบริการไว้ให้ครบ
อ๋อ โอเคจะได้รู้ว่าถ้าบอกให้ติดตั้ง Slack ผมจะไม่ลง
เพราะมีคนตามงาน
<laughs> มันจะตามงาน
ไม่แต่เรา
<laughs> ไม่ติดตั้งดีกว่า
ลองมองในแง่ของว่าการอำนวยความสะดวกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า Slack เนี่ยมันจะมีการ mention อย่างสมมติเก่งจะจิกงานพี่อย่างเงี้ย
อืม
เก่งก็สามารถส่งไปให้พี่คนเดียวโดยที่คนอื่นเนี่ยไม่ต้องมารบกวนอะไรด้วย
อ๋อ แล้วเรื่องของ Bot มันเป็นแบบไหนใน Slack อ่ะ
ใน Slack เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้เลยค่ะว่าอยากให้ Bot ตอบอะไรอย่างไรยกตัวอย่างเช่นคล้ายๆกับใน LINE นะยกตัวอย่างเช่น พี่ฮัลโหลมา
ฮัลโหล
it's me อะไรอย่างเงี้ยตอบเป็นเพลงได้คืออยากตั้งค่าถ้าคนนี้พูดคำนี้มาฉันจะตอบด้วยคำนั้นหรืออย่างเช่นพี่พัดออนทักขึ้นมาคำใดก็แล้วแต่เก่งจะทวงงานทันทีอะไรแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
อืม อ๋อคือแบบตั้งอะไรมาคือตอบอะไรมันก็ตามก็ถามว่างานถึงไหนแล้ว
ส่งงานหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้อ๋อโอเคคือให้เราตั้งค่า Bot ของเราเองได้
ได้
ว่าทักแบบนี้มาให้ตอบแบบนี้
ถือว่าล้ำมากจริงๆ
อ๋อแต่มันก็เป็นเรื่องของ Bot ทั่วๆไปนี่เป็นแบบ Bot แบบถามตอบ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ Bot ที่ไปหาข้อมูลแล้วไปเอาข้อมูลแบบที่เป็น Bot สมัยใหม่นี่
ไม่ยังไม่ได้มีความฉลาดล้ำถึงขั้นนั้นแต่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของ
อืม
Bot เหมือนกัน
โอเคงั้นถ้ามาลองดู Bot ในส่วนของTelegram Telegram ที่เป็นแอปแชทที่เขาว่ากันว่าเขาเคลมตัวเองว่าเป็นแอปแชทที่
ปลอดภัยมาก
ปลอดภัยที่สุดมีการเข้ารหัสข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าติดตั้งครั้งแรกก็มีชื่อเพื่อนโผล่มาเต็มเลยว่า
ค่ะ
add เราลงใน Telegram แล้วเอ๊ะปลอดภัยยังไงอะ
ก็เดี๋ยวไม่มีคนใช้ไงต้องหาฐานลูกค้าก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะซึ่ง Telegram เนี่ยก็เป็นแอปแชทตัวแรกที่มี Bot เหมือนกันนะ แบบเขาเรียกว่าจากอนด้า
ค่ะ
Bot ตัวนี้ก็จะช่วยในการเข้าไปถามตอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้
ยกตัวอย่างเช่น
ก็มันก็เป็น AI อะไรเงี้ยถามนู่นนี่ได้แล้วก็แต่ว่า
อืม
Bot ตัวนี้ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนกับว่ามันก็คุยไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกับแค่พวกซิมซิมิอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะตอบได้ไม่ตรงคำถามมากนัก
ระบบปัญญาประดิษฐ์อาจจะไม่ค่อยน่าพิสมัยในยุคนั้น
อ่า
นะอาจจะแบบว่าถามตอบอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าช่วงหลังตัว
อืม
Telegram เองก็มีการเพิ่ม Bot อย่างอื่นเข้ามา
ค่ะ
เช่นในเรื่องของ Bot การค้นหาเพลง จะเป็น YouTube จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยจะสามารถหาได้ในนั้นเลยอย่างเช่นเราเล่น Telegram อยู่อย่างเงี้ยเราก็ค้นหา
อ๋อ อืมๆ
เพลงจาก YouTube ได้หรือว่าหนัง
ค่ะ
ก็พิมพ์แล้วก็ให้มันหามาได้มันก็จะไปตัว Bot ของ
อ๋อ
Telegram เองก็ทำงานไปค้นหาข้อมูลมาจากใน
ค่ะ
YouTube จากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอามาแปะตอบให้เราก็มี
โอ้โฮงี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราคุยกับเพื่อนจะแบบเฮ้ยคิดถึงเพลงนั้นน่ะแต่นึกไม่ออกแล้วมันเข้ากับเรื่องที่คุยกันมาก
อ่า ใช่แล้วก็จะมากดออกเข้าแอปนู่นนั่นนี่ก็วุ่นวายก็ใช้อันนี้แหละใช้ Bot ในตัว
เสียเวลา เออๆดีๆๆ
Telegram ได้เลย
นะคะแต่ถ้าพูดถึง Application ที่มี Bot ที่มีความฉลาดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแบบเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่เก่งนึกถึงก็คือ Facebook Messenger
เขาเพิ่งประกาศตัวไปนี่ว่ามีบัตรตัวใหม่ออกมา
ถูกต้องนะคะไม่มีใครไม่รู้จักแอปนี้เพราะทุกคนมี Facebook เมื่อมี Facebook คุณจะถูกบังคับใช้ Messenger ไปโดยปริยาย
แน่นอน
มีผู้ใช้งานทั่วโลกเยอะมากๆนะคะซึ่งสำหรับ Bot ที่เปิดออกมาเนี่ยก็มีหลากหลายความสามารถนะคะตัวแรกเลยที่ทุกคนสามารถใช้ได้ประหนึ่งว่าจะเป็น
อือหือ
Siri หรือว่า Google Now เลยนะแต่ว่าเป็น Bot ในแอป Chat Messenger นะคะก็คือถามเรื่องสภาพอากาศได้
อ๋อ
ถามได้ว่าเอ้ยตอนนี้อากาศเป็นยังไงมันก็จะมีการไปประมวลผลมาว่าอุณหภูมิวันนี้จะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับถามอากาศวันนี้ที่จังหวัดนี้เมืองนี้เป็นอะไรอย่างนี้มันก็จะไปค้นหามาตอบให้เรา
ใช่ ใช่แล้วค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากทราบข่าวสารที่เป็นข่าวเฉพาะกาลตอนนั้นว่าเอ้ยช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นข่าวเด็ดของสำนักข่าวนั้นสำนักข่าวนี้มีอะไรมันก็สามารถเอามาแสดงให้เรารู้ได้เหมือนกัน
อืมก็เหมือนกับว่า สามารถจะเหมือนกับพวกสำนักข่าวต่างๆสามารถจะไปสร้าง Bot
ใช่แล้ว
แล้วก็มาให้คนมาแชทคุยๆแล้วก็เอาข้อมูลเอาข่าวไปได้เหมือนกับอ่านข่าวใน
ใช่
Messenger เลย
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อน่าสนใจ
มันก็จะทำให้การใช้งานแอปแชทเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่าแค่การพูดคุยกับคนอื่นไงเพราะว่าเรามีแหล่งในการ
อืม
feed ข้อมูลมากขึ้นอย่างที่บอกก็คือสำนักข่าวต่างๆก็สามารถเข้ามาได้ซึ่งทาง Facebook เองเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสนะคะให้ใครก็ตามสามารถเข้ามาเอา Bot ตัวเนี้ยไปปรับแต่งได้อย่างสมมติว่าเว็บไซต์ Droidsans อยากจะมี Bot กับเขาบ้างก็สามารถเอาตัวที่
อืม
Facebook มีอยู่เป็นทุนเดิมเนี่ยไปพัฒนาต่อได้ว่าถ้าคนพูดมาแบบนี้จะให้ตอบอะไรอย่างเช่นมีคนถามมาว่า ซื้อมือถืออะไรดี
เออเราจะถามกันไปว่า
งบเท่าไหร่
งบเท่าไหร่แล้วก็พอบอกงบมาก็อาจจะมี Bot ที่ตอบไปว่าอ๋ออะไรวะเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
มีช้อย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะไปต่อยอดได้อีกหลายอย่างเลยนะ
น่าลองสร้างน่าลองสร้าง อืม
อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะแต่ลองคิดดูว่าโหถ้ามันทำได้ขนาดเนี้ยอนาคตมันน่าสนุกมากๆเลยนะ
อืมน่าสนใจมากครับฝั่งของ Telegram เองก็ยังมี Bot ตัวอื่นๆ ที่สามารถใช้งานเรื่องของการแชทได้แต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่เรื่องของ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้กว้างไปถึงขนาดที่ว่าเหมือนของ Facebook Messenger นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าสร้าง Bot ขึ้นมาเพื่อไปค้นหาภาพ
อืม
ต่างๆเช่นภาพ GIF Animation ภาพเคลื่อนไหวเอามาคุยเอามาแชทมาตอบกับเพื่อนสนุกสนานอะไรเงี้ย
คือเหมือนให้เป็นภาพแบบภาพประกอบ
อ่าใช่แล้วครับคือแทนที่จะต้องแบบว่าไปนั่งค้นหาข้อมูลภาพเองจากอินเทอร์เน็ตเอามาแปะ
อืม
หรือเอามาทำเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยก็ไม่ต้องแล้วก็ใช้
ค่ะ
Bot ของตัวใน Telegram นี่แหละ
อืม
ไปค้นหาภาพ GIF จับดุกดิกดุกดิกขำๆเอามาแปะเอามาทำเป็นสติ๊กเกอร์ทำอันนี้ก็ได้
อืม ค่ะ
แต่ก็เป็น Bot ที่ช่วยเรื่องการแชทมากกว่า
อืมแต่ว่าอย่างของฝั่ง Facebook เนี่ย Bot เนี่ยมันจะเริ่มก้าวข้ามเรื่องของการแชทไปแล้วมันจะเป็นเรื่องของการติดต่อระหว่างองค์กรกับลูกค้าหรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อระหว่างคนมีชื่อเสียงกับผู้ที่ติดตามนะคะอย่างที่เรารู้กันดีว่า
อือฮึ
Facebook เนี่ยมีแฟนเพจ
อ่า
ซึ่งแฟนเพจเนี่ยนอกจากดาราผู้มีชื่อเสียงแล้วก็ยังรวมถึงแฟนเพจขายของด้วย
พวกแบรนด์สินค้าต่างๆร้านค้าต่างๆใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะบ่อยครั้งเนี่ยการที่เราจะแบบเอ้ยไปถามเขาว่าของชิ้นนั้นชิ้นนี้มีอยู่ไหมบางทีเนี่ยมันใช้เวลานานมากกว่าที่เจ้าของสินค้าหรือว่าเจ้าของแบรนด์จะมาตอบเรา
อืม ใช่ผมเคยแบบว่าถามว่าเอ้ย สินค้าตัวนี้ขายหรือยัง
ค่ะ
ถามใน Facebook Messenger ไป
อืม
วันเสาร์
อืม
ปรากฏว่าวันจันทร์กลับมาตอบ
คือเพราะ
อันนี้คือเป็นคนไงเพราะต้องรอคนมาตอบใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมี
เออ ใช่เพราะบางที
Bot ก็อาจจะช่วยให้เราตอบเร็วขึ้นไหม
ถูกบางทีเขาไม่ได้ติดตามข้อมูลอยู่ตลอดเวลาอาจจะยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่การตั้ง Bot เนี่ยจะทำให้เขาตอบเราได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่า
อืม
เขาสามารถป้อนข้อมูลลงไปได้เลยว่าถ้ามีคนถามถึงสินค้านี้จะให้ตอบว่าอะไรเช่นถามถึงสมมุติพี่ถามว่ามีมือถือยี่ห้อ A เหลืออยู่กี่เครื่องพอมี keyword ยี่ห้อ A เขาก็จะบอกเลยว่ายี่ห้อ A เหลือเท่านี้เครื่องสีนี้เท่านี้สีนั้นเท่านี้เครื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้นพร้อมกันนี้มันยังไปผูกกับระบบช้อปปิ้งของ
อืม
Facebook ด้วยนะ
อ๋อ
ก็คือถ้าสมมติพี่ตัดสินใจเอ้ยได้ข้อมูลมาแล้วว่ามีอันนี้สีนี้เฮ้ยสีที่เราต้องการเหลืออยู่นี่ กดสั่งซื้อได้เลย
โอ้เฮ้ยนี่มันก็คล้ายๆกับ
ครบมาก
เหมือนกับจะมาชนฝั่งของ LINE หรือเปล่า
เออ
ที่ตอนนี้ LINE ก็ขายของอยู่พวก
รวมเลยนะ
add LINE หรือพวกเพจต่างๆที่อยู่บน LINE เนี่ยเออ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มันก็ขายของเหมือนกันเฮ้ยโอ้โห
มันเป็นแพลตฟอร์มยิ่งใหญ่อะเป็นอีคอมเมิร์ซ
คือชนกันสนุกสนานมากตอนเนี้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของ Application แชทกับ Bot ที่เรายกมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือรายการ The Battle ในค่ำคืนนี้นะคะยังไงก็ตามสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation TV แห่งนี้แหละค่ะระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดว่าอยากติดต่ออยากพูดคุยกับพวกเราก็สามารถเข้ามาทิ้งข้อความเอาไว้ได้หลากหลายช่องทางบนโลกโซเชียลตามนี้เลยสำหรับวันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์นะคะ